สวัสดีครับสวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆมาพบกับแคคตัสเป็นแคคตัสที่มีลำต้นยืดยาว ชื่อว่าแคคตัสหางลิงนะครับแต่เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับแคคตัสหางลิงเหล่านี้ผมไม่ได้ปลูกลงในดินโดยตรงนะครับผมปลูกเป็นไม้กราฟนะครับเป็นการต่อต้นแคคตัสหางลิงเข้ากับต้นกระบองเพชรนะครับ ผลดีของการทำไม้กราฟหรือว่าปลูกต้นหางลิงด้วยการกราฟเข้ากับต้นกระบองเพชรก็จะมีข้อดีนะครับก็คือเลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็ต้นหางลิงของเรามีความแข็งแรงนะครับเนี่ยครับต้นตอสามเหลี่ยมเหล่านี้นะครับเป็นไม้ในกลุ่มกระบองเพชรนำมาปลูกแล้วก็ใช้ พวกแคคตัสมากราฟมาต่อที่ส่วนยอดนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยเพื่อนๆดูชัดๆนะครับนี่ครับ คือ ไม้ แคคตัสในกลุ่มหางลิงเนี่ยไม่ได้ปลูกลงในดินโดยตรง ปลูกโดยการกราฟเข้ากับตอสามเหลี่ยมที่เราเตรียมไว้ วันนี้จะมาแสดงวิธีการขยายพันธุ์ตอสามเหลี่ยมนะครับเนี่ยครับมีตอสามเหลี่ยมอยู่นะครับก็นำมาตัดนำมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทาที่แผลด้วยปูนนะครับเป็นปูนแดงกินหมากประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะช่วยให้กิ่งพันธุ์ของเราไม่เน่านะครับ ง่ายนะครับสำหรับการขยายพันธุ์ไม้ในกลุ่มกระบองเพชร หรืออาจจะใช้เป็นพวกต้น แก้วมังกรก็ได้เหมือนกันนะครับนำมาปลูก นำมาเป็นตอสำหรับการปลูก ไม้ในกลุ่มกระบองเพชร ซึ่งดินที่ใช้ปลูกตอนะครับการเตรียมตอที่จะนำไป เป็นตอนั่งแท่น ไปเป็นตอกราฟให้กับไม้ในกลุ่มกระบองเพชรเราก็ปลูกได้ง่ายนะครับโดยการใช้ สูตรดินร่วนนะครับดินร่วนที่มีความโปร่งน้ำซึ่งไม้กระบองเพชรเนี่ยเขามีความแข็งแรงมีความทนทานและก็มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับในดินร่วนดินที่ไม่มีน้ำขัง ซึ่งการผสมดินก็อาจจะใช้เป็นดินร่วนส่วนน้อยๆนะครับแล้วก็ผสมด้วยพวก แกลบดำพวกแกลบดิบหรือว่าพวกเติมทรายลงไปนะครับ วัสดุเหล่านี้ก็จะทำให้ดินมีความร่วนซุยดินมีความโปร่งน้ำได้ดีนะครับรดน้ำลงไปเนี่ยน้ำไม่สามารถที่จะขังได้นะครับน้ำจะไหลผ่านได้ดีแค่นี้นะครับเราก็จะได้ตอ กระบองเพชรหรือว่าตอสามเหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรียกกันนะครับเนี่ยครับเราก็จะได้ต้นกระบองเพชรที่ แข็งแรงที่ มีรากหาอาหารได้ดีนะครับ เพื่อที่จะนำไป เป็นตอไม้กราฟพวกไม้ในกลุ่มแคคตัสได้ในโอกาสต่อไปนะครับเนี่ยครับวิธีการสร้างตอก็ไม่ได้ยากนะครับ แค่ปลูกตอให้เขาติดเขาแข็งแรงนะครับ แล้วก็นำไปกราฟ คลิปนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์ตอสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ หรือว่าตอกระบองเพชรที่เรียกกัน หรือเราไม่มีกระบองเพชรเราก็เอาพวก เนี่ยต้นแก้วมังกรก็นำมาใช้ได้เหมือนกันนะครับนำมาเป็นตอสำหรับกราฟต้นกระบองเพชรหรือว่าตอสำหรับกราฟพวกไม้ในกลุ่มแคคตัสนะครับ เพื่อให้ไม้ในกลุ่มแคคตัสเนี่ย เลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็วนั่นเองนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นต้นคลิปนะครับ เป็นการ ปลูก ต้นแคคตัสหางลิง โดยการกราฟเข้ากับตอสามเหลี่ยมพวกนี้แหละครับทำให้ พวกแคคตัสที่นำมากราฟเนี่ยมีความแข็งแรง มีการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เนื่องจากเนี่ยครับระบบรากอยู่ที่ตอสามเหลี่ยมพวกนี้แหละครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ปลูกเสร็จก็สามารถที่จะนำไปวางไว้ใน ผมจะไว้ในที่แดดรำไรนะครับ ไม้สำหรับการปักชำใหม่ ไว้ในที่แสงแดดรำไรที่มีแสงแดดผ่านเล็กน้อย แล้วก็ลมพัดผ่านได้สะดวก เนี่ยครับไม้ที่กราฟเข้ากับตอสามเหลี่ยมก็จะมีความแข็งแรงประมาณนี้นะครับเนี่ยครับซึ่งตอสามเหลี่ยมผมก็ตัดออกจากพวกนี้แหละครับ มันสามารถแตกหน่อแตกกอขึ้นมาได้เอง เราก็ตัดออกไปขยายพันธุ์ได้เพิ่มนะครับ ถือว่าเป็นการปลูกต้น แคคตัสด้วยการกราฟเข้ากับ ตอสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ หรือว่าตอกระบองเพชรที่เราเตรียมไว้ทำให้ต้นไม้ของเรามีความแข็งแรง อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ยต้นพวกนี้มีอายุหลายปีแล้วนะครับ เขามีความแข็งแรงมีความทนทน เนื่องจากว่าปลูก โดยการกราฟเข้ากับตอสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ เพื่อนๆลองหัดทำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า